นายสมบัติศรีคลัง ชาวบ้านหนองขาม ตำบลดอนงัว อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม กำลังเก็บถั่วแห่ที่ปลูกไว้บริเวณริมสระน้ำของตนเองมารับประทาน ซึ่งขณะนี้กำลังให้ผลผลิตเป็นจำนวนมาก โดยนายสมบัติได้กล่าวว่า ต้นถั่วแห่ที่กำลังให้ผลผลิตเต็มต้นนี้ ตนนำเมล็ดพันธุ์ไปเพาะและก็นำต้นพันธุ์มาปลูกไว้ข้างสระน้ำที่ได้ขุดไว้เพื่อทำการเกษตร ซึ่งถั่วแห่ถือเป็นพืชที่ปลูกง่ายมาก โดยหลังจากที่นำต้นพันธุ์มาปลูก ก็แทบไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย เนื่องจากพื้นที่ริมสระน้ำนั้น ดินนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นอยู่แล้ว ทำให้ต้นถั่วแห่สามารถเจริญเติบโต และให้ผลผลิตที่ดี โดยปลูกไว้ไม่กี่เดือนก็ออกผลให้ได้เก็บกินแล้ว ซึ่งต้นที่เห็นอยู่นี้ตนปลูกไว้ประมาณ 1 ปีแล้ว ซึ่งได้เก็บผลถั่วแห่มากินเป็นผักกินกับอาหารพื้นบ้านอีสานต่อเนื่องมาหลายเดือนแล้ว ซึ่งรสชาติของถั่วแห่ก็นับว่าเป็นที่ชื่นชอบถูกอกถูกใจหลายๆ คนที่ได้ลิ้มลองครับ
หมากอีหยังนี่ หมากอีหยังเก็บอยู่นี่
ถั่วแห่ ถั่วแห่บ้านเฮา
หมากถั่วแห่
ถั่วแห่
หมากถั่วแห่อยู่ซื่อๆ มันป่งขึ้นเองนี่จั่งใด
ไว้ปลูก
ปลูกติ อ๋อ เอาอีหยังมันมาปลูก
เอาเบี้ยน้อยมันนี่ล่ะ ต้นน้อยมันนี่ล่ะ
เบี้ยน้อย แสดงว่าเขาต้องเพาะก่อนเด้
ครับ
เพาะนี่หมายถึงเพาะใส่แปลงติ
เออ เพาะใส่แปลงเฮาธรรมดานี่ล่ะ
อ๋อ เอาหยังมาเพาะครับ เม็ดมันติ
เอาเม็ดมันนี่ล่ะ
เม็ดนี่คือในแก่
หน่วยแห้งนี่ หน่วยแห้ง
ในแห้งนี่เห็นบ่
นี่ในมันนี่
อ๋อ แล้วเฮาไปเพาะใส่ เฮามาเพาะใส่แกะมา
เฮาหว่านลงหนานผักก็ได้ เกิดคือกัน
พอมันเกิดเป็นต้นน้อยๆ
ครับ
เฮาก็เอามาปลูก
แม่น
ครับ ปลูกนี่ได้เตรียมดินหยัง ผมว่าบ่ได้เตรียมดินได้หยังเด้นี่
บ่ได้เตรียมหยังยาก
อ๋อ
เก็บเลย
แสดงว่ามันเกิดง่าย
เกิดง่าย เฮ็ดง่าย
ครับ กับปลูกโดนปานใดครับ ต้นเหนียว ใหญ่เติบอยู่นี่
เอ้า ประมาณจักเดือนเหรอ 5-6 เดือนหรอวะ
โอ้ 5-6 เดือนเนี่ยต้น
โอ้ เป็นปี เป็นปี ปีหนึ่ง
อ๋อ ปีหนึ่ง
ได้ปีหนึ่งแล้ว
อ๋อ ปลูกพร้อมกับไอ้ ครับ ก่อนขุดหนองหน่อยหนึ่ง
ครับ ของหมู่นี่ละ ปลูกพร้อมกันเบิดละ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
หน่วยมันนี่
เดี๋ยวจะหน่วยมัน เนี่ย เก็บแป๊บเดียวได้บักหลายนี่
เอาไปกินเนี่ย
อันเพิ่นมักกินไอ้หน่วยเขียวๆ เฮ้อ หน่วยออก
หน่วยเขียวๆ น้ำตาล ครับ หน่วยเขียวๆ ยำแตกเปาะ แตกเปาะเลยเนี่ย
แตกเปาะในปากนี่ติ
เออ นี่แหละในปาก
เขาไปเฮ็ดไหนกินดิบจังซี่ติ
กินดิบจังซี่ล่ะ บ่ได้ลวกได้หยังดอก
เดี๋ยวบ่ได้ลวกกินคือแนวอื่นติ
กับป่นกุ้งหรือปลาแดกบองนี่ละ
อ๋อ เอาเป็นผักกับ
ครับ ครับ
อ๋อ ครับ ไอ้นี่ อันนี้พี่ ไอ้คนโบราณโบราณเพิ่นพากินมาเลยบ่ครับนี่
ครับ
รสชาติมันไงรสชาติ
โอ้ รสชาติมันก็เป็นจังได๋ล่ะ แซ่บอยู่เด้
แม่นบ่ มันมันบ่
มันมัน อ๋อ หน่วยแก่มันนี่ นี่หน่วยเหลืองๆ สิมันนี่
บ่ได้สีกเอาเม็ดมันกินนี่
บ่ บ่สีกเลย
อ๋อ กินทั้งหน่วยเลย ยำกินทั้งหน่วยเลย
ยำแตกป้อย
โอ้ จังซี่นี่ติ
เออ ยำเลย
โอ้ย มาตรฐาน ปลูกนี่บ่ต้องใส่เคมีหยังเลย
บ่
เพราะมันทน
บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาหยังแนว
อ๋อ มันสิออกหน่วยนี่ตลอดปีบ่
ออกครับ หุ่นนี่แห้งแล้วก็เป็นดอกไม้อีก เป็นอีก
ขึ้นมาเรื่อยๆ ตลอดปีๆ
ขึ้นมาเรื่อย
ครับ ครับ มันหมดไงตอนใด
เฮ้ย
หมู่นี่มันหมดไง เซาให้ลูกจังซี่ มันได้จักปี ต้น
อายุมันน่ะ
อายุมันนะฮะ
ประมาณจักปี 2 ปีนี่แหละวะ มันสิตาย แล้วก็ปลูกมาอีก
อ๋อ ก็ขึ้น เอาต้นไม้ขึ้นแซม เพราะว่า
ขึ้นโคนแล้วมันก็ตาย
เพราะว่าปลูกบ่กี่เดือนมันก็ได้หน่วย
ครับ
อ๋อ มันบ่ได้อยู่โดนๆ คือไม้ยืนต้นเนาะ
บ่
อ๋อ อ๋อ ไอ้หน่วยดำๆ นี่ หน่วยแห้งๆ ตกลงไปมันก็ขึ้นเป็นอันที่เก่า
ลงเลยนี่ละ ฝนตกมามันก็ขึ้นเอง
พอขึ้นแซมแทนแล้ว พออันหมู่นี่ตาย เฮา มันต้นไม้มันก็ใหญ่ อ๋อ มันก็ทดแทนกันไป
เก็บพันธุ์ขาว ครับ หัวหน้าน้ำจัง
พี่น้องเนี่ยมาเอาไป
เก็บคือกัน
เจ้
เก็บกินนี่กัน
เอาไปแจกพี่น้อง
มันนั่นกินบ่ไหว มันดก
บ่ไปขายนำติ
บ่ครับ บ่ขาย
อ๋อ ไว้นี่ละวะติ
ไว้นี่ละ อ๋อ ก็เก็บกิน
อ๋อ พอได้กินเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ ครับ ครับ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อครับ
กำลังงามนะ สับปะรด